ลำบากมาก ไปทำอะไรคือทำทุกอย่างที่ได้ตังค์มาเลี้ยงลูกอะก็ได้วันหนึ่ง50 บาทวันละ100ก็เลยออกจากบ้าน ไม่มีตังค์เสียค่าบ้าน
นี่คือคำพูดของพี่พร นางกชนิภาสงวนศักดิ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความลำบากในชีวิตของแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ต้องเลี้ยงดูลูกสาว2คนที่อยู่ในวัยเรียน รายได้อันน้อยนิดแบบเดือนชนเดือน จากการรับจ้างซักผ้ารีดผ้าเพียงไม่กี่บาท แทบจะไม่เพียงพอกับรายจ่ายที่เกิดขึ้น แต่เมื่อมีโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจากรัฐบาล ก็เปรียบเสมือนแสงสว่างได้เกิดขึ้นในชีวิต
ได้ตั้งความหวังว่าคือจะได้หรือไม่ได้ใช่ไหมแต่พอได้ก็ดีใจมากสำหรับพี่มันเยอะ เพราะว่า เราจะหา10,000หายากมาก แล้วก็ได้เงินก้อนนี้มาก็เอาไปลงทุนเครื่องซักผ้า แล้วก็ซื้อเตารีดเครื่องใหม่ ซื้อน้ำยาได้เยอะมันก็ ทุ่นไปเยอะค่ะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยค่ะ
จากชีวิตที่แทบมองไม่เห็นอนาคต เงิน 10,000 บาทที่ได้รับ พี่พรนำมาต่อยอดสร้างอาชีพ จากเดิมที่ต้องรับจ้างซักผ้ารีดผ้าที่บ้านลูกค้า วันนี้ได้นำเงินก้อนนี้มาซื้อเครื่องซักผ้าราคาไม่แพง เตารีดตัวใหม่ และอุปกรณ์อื่นๆ เปิดกิจการร้านซักรีดเล็กๆที่บ้านเช่าเป็นของตัวเอง หาลูกค้าจากทุกช่องทาง จากรายได้ที่ไม่แน่นอน ตอนนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยวันละ 200 บาท มาจุนเจือครอบครัว
ตอนนี้ก็ใช้แบบประหยัด ประหยัดมาก ก็เก็บไว้สำรองให้ลูกได้เรียนหนังสือด้วย เพราะลูกจะเข้าสอบเข้าม.1ไง ส่วนหนึ่งเก็บไว้ให้ลูก 3-4 พัน เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าข้างหน้าเรามันจะอยู่ยังไง คนธรรมดาเหมือนเราอย่างเงี้ยหาเช้ากินค่ำ ก็ได้ส่วนก้อนนี้มาก็มันต่อยอดได้เยอะพี่ว่า เหมือนรัฐบาลช่วยมาแบบนี้เราก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะหันไปทางไหนเหมือนกัน
เงิน 10,000 บาทอาจจะน้อยสำหรับบางคน แต่สำหรับอีกหลายหลายคนรวมถึงพี่พร เงินก้อนนี้จากรัฐบาลสามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง และสร้างอนาคตของลูกทั้งสองคนได้